สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ถ้ำเขาย้อยอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีกำลังพาทุกท่านเดินทางไปอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับเพลินๆด้านซ้ายมือวัดเขาย้อยครับซ้ายมือเดี๋ยวออกจาก ตรงนี้ไปใช้ถนนเพชรเกษมครับหรือทางหลวงหมายเลข 4 มุ่งหน้าตรงยาวอย่างเดียวครับใช้ถนนเส้นเดียว เราดูกันไปเรื่อยๆครับเพลินๆด้านซ้ายมือ วัดเขาย้อย เราขับตรงไปเรื่อยๆครับ ด้านซ้ายมือโรงเรียนบ้านเขาย้อยครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆ ข้างหน้าเป็นถนนเพชรเกษมครับเราเลี้ยวซ้าย ถนนเพชรเกษมถ้ามุ่งหน้าตรงไปจังหวัดเพชรบุรีไปชะอำไปประจวบคีรีขันธ์ไปภาคใต้ตรงไปครับ เดี๋ยวเราขับตรงไปกับรถใต้ถนนเพชรเกษมข้างหน้าครับ เบี่ยงขวา ขับตรงไปแล้วเบี่ยงซ้ายข้างหน้าครับกับรถ เบี่ยงออกซ้ายครับ กับรถใต้ถนนเพชรเกษมครับเลี้ยวขวากับรถครับ สูง 1.8 เมตรครับ เลี้ยวขวา เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าตรงยาวไปครับ ไปจังหวัดราชบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี ไปจังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสาคร ไปกรุงเทพ ขับตรงยาวไปครับ ไปจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพใช้ทางหลวงหมายเลข 35 หรือถนนธนบุรีปากท่ออีก 2 กิโลเมตรครับ ข้างหน้าแยกวังมะนาวไปจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพใช้ทางหลวงหมายเลข 35 ชิดซ้ายไปครับ ไปจังหวัดราชบุรีไปนครปฐมใช้ทางหลวงหมายเลข 4 หรือถนนเพชรเกษมเบี่ยงขวาเราเบี่ยงขวาไปครับ ราชบุรีนครปฐมขับตรงไปครับเราขับตรงไป ป้ายข้างหน้ายินดีต้อนรับสู่จังหวัดราชบุรีครับ ไปอำเภอปากท่อไปอำเภอบ้านคาเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าไปราชบุรีนครปฐมกรุงเทพตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปจังหวัดนครปฐมไปกรุงเทพใช้ถนนเลี่ยงเมืองราชบุรีเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าไปตัวจังหวัดราชบุรีขับตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปนครปฐมขับตรงไปไปราชบุรีชิดซ้ายครับ เราชิดซ้าย ชิดซ้ายไปครับ ไปอำเภอสวนผึ้งเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า นครปฐมขับตรงไปเราเบี่ยงออกซ้ายครับ เบี่ยงออกซ้ายครับ ข้างหน้าแยกทางหลวงไปอำเภอสวนผึ้งไปจังหวัดนครปฐมขับตรงไปไปจังหวัดราชบุรีเลี้ยวขวาข้างหน้าเราเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาครับ ขับตรงไป ไปเทศบาลไปศาลากลางจังหวัดราชบุรีขับตรงไปครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ